Altogether ด้วยกันเท่านั้น only ordinary ธรรมดา สภา Parliament essential ที่สำคัญพิพิธภัณฑ์ museum idiom สำนวนไขลานม้วน wind tight แน่นตึงกำลังมาถึง due Hi every student, this is English subject for primary five. Today we are going to learn about writing sentences. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาเจอกับคุณครูอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ เด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะหลังจากที่เราได้เรียนโครงสร้างประโยคทั้ง สาม โครงสร้างไปแล้วเนาะวันนี้เราจะมาเรียนแต่งประโยคเพิ่มเติมกันนะคะ ค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะมาเรียนการเขียนหรือว่าการแต่งประโยคนะคะ คุณครูคิดว่าเด็กๆส่วนใหญ่ป .ห้า ส่วนใหญ่นะคะ น่าจะได้สมุดคำศัพท์ไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มท่องคำศัพท์กันนะคะ เด็กๆนำสมุดคำศัพท์ขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดมาหน้าที่หนึ่งค่ะ ใครที่ได้สมุดคำศัพท์แล้ว แล้วก็มีเวลาว่างนะคะ สามารถเขียนคำศัพท์ลงในสมุดเลยนะคะ โดยสองช่องแรกจะเป็นภาษาอังกฤษและช่องสุดท้ายเป็นภาษาไทยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังการออกเสียงคำศัพท์ทั้ง สิบ คำจากเจ้าของภาษากันก่อนเลยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
Altogether, altogether. Only, only.
Ordinary, ordinary.
Parliament, parliament. Essential, essential. Museum, museum. Idiom, idiom. Wine. Tight, tight. Do, do.
ค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูจะออกเสียงคำศัพท์ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเป็นคำศัพท์คล้องจองนะคะ เด็กๆพยายามออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ Altogether ด้วยกัน เท่านั้น only ordinary ธรรมดา สภา Parliament essential ที่สำคัญ พิพิธภัณฑ์ museum idiom สำนวน ไขลานม้วน wind tight แน่นตึง กำลังมาถึง due ค่ะ เดี๋ยวเรามาท่องคำศัพท์พร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ Altogether ด้วยกันเท่านั้น only ordinary ธรรมดา สภา Parliament essential ที่สำคัญ พิพิธภัณฑ์ museum idiom สำนวนไขลานม้วน wind tight แน่นตึงกำลังมาถึง due very good เก่งมากค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ จากที่เราได้เรียน adjective ก็คือคำคุณศัพท์ comparison of adjective ก็คือการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์ แล้วก็ opposite adjective ก็คือคำคุณศัพท์ที่มีความหมายตรงกันข้ามไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแต่งประโยคจากเนื้อหาที่เราได้เรียนไปนะคะ ซึ่ง adjective comparison of adjective แล้วก็ opposite adjective เนี่ย มักจะอยู่ในโครงสร้างประโยคที่ สาม ก็คือ subject ประธาน บวกกับ verb verb ในที่นี้มักจะเป็น verb to be ก็คือ is am are แล้วก็ was were ที่แปลว่าเป็นอยู่คือ แต่ว่าในประโยคนี้เราไม่จำเป็นต้องแปล verb to be นะคะ แล้วก็ subjective complement subjective complement วันนี้เราจะมาเน้น subjective complement หรือว่าส่วนขยายที่เป็นคำคุณศัพท์กันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างประโยคแบบที่ สาม กันอีกหนึ่งรอบนะคะ subject บวก verb บวก subjective complement เด็กๆทราบไหมคะว่าคำชนิดไหนที่ทำหน้าที่เป็นประธานได้บ้างคะลูก เก่งมากค่ะ คำนามกับคำสรรพนาม คำนามได้แก่คำที่เราใช้เรียกชื่อ คน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ ก็คือ people animals places แล้วก็ things นั่นเองค่ะ ส่วนคำสรรพนามนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าคำสรรพนามมีทั้งหมดกี่ตัวคะลูก มีทั้งหมด เจ็ด ตัวค่ะ ก็คือ I you we he she it they นั่นเองค่ะ I you we he she it they เด็กๆจำไว้เสมอนะคะ ถ้าประธานเป็น he she it ก็คือเอกพจน์บุรุษที่ สาม คำกริยาหรือว่า verb to be ที่เราจะใช้จะต้องใช้ is แล้วก็เติม s หรือว่า es เสมอ ถ้าเมื่อไหร่ประธานเป็น he she it คำกริยาที่ตามมาจะต้องมี s เสมอ ถ้าเป็น verb to be เขาก็จะใช้ is เพราะว่า is มีตัว s ถ้าเป็นคำกริยาทั่วไปเราก็จะต้องเติม s หลังคำกริยานั้นๆนะคะ he she it คำกริยาต้องมี s เสมอนะคะ Look at this picture เด็กๆดูที่รูปภาพนะคะ Can you describe this picture? เด็กๆลองอธิบายรูปภาพนี้ให้คุณครูฟังสิลูก ผู้หญิงคนนี้เป็นอย่างไรคะ Very good, beautiful, beautiful. ผู้หญิงคนนี้อ่ะสมมติว่าผู้หญิงคนนี้เป็นลิซ่า ลิซ่าจะต้องใช้ is am หรือว่า are คะลูก ลิซ่าจะต้องใช้ is am are คะลูกอ้าวแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรคะ เราก็จะต้องไปเทียบกับคำสรรพนาม I you we he she it they ลิซ่าเป็นอะไรคะลูก ลิซ่าเป็น I ไหม ไม่ใช่ ลิซ่าเป็น he ไหมลูก ไม่ใช่ ลิซ่าเป็น she เมื่อไหร่ที่ประธานเป็น he she it กริยาต้องมี s เพราะฉะนั้นลิซ่าใช้ is am หรือ are คะ เก่งมากค่ะ Lisa ใช้ is she is uh, beautiful หรือว่า Lisa is beautiful Lisa is beautiful หรือ she is beautiful หน้าที่ของคำสรรพนามหรือว่า pronoun ที่เราใช้ก็คือเราสามารถใช้แทนคำนามนั่นเองค่ะ Lisa is beautiful หรือว่า she is beautiful นั่นเองค่ะ อ่าเด็กๆดูที่รูปภาพนี้สิคะแล้วก็ลองอธิบายผู้ชายคนนี้ให้คุณครูฟังสิลูก Very good เขาหล่อ เขาภาษาอังกฤษใช้อะไรลูก เขาเขาเป็นผู้ชายจะต้องใช้ he he ใช้ is am หรือ are คะลูก he she it ใช้ is หล่อก็คือ handsome he is handsome he is handsome เขาหล่อ บางคนก็จะบอกว่า โอ้โห ผู้ชายคนนี้สูงมาก ผู้ชายคนนี้สูงเราก็จะบอกว่าอะไรคะลูก he is tall he is tall เอาบางคนบอกว่าผู้ชายคนนี้แข็งแรงมากค่ะคุณครูขาแข็งแรงภาษาอังกฤษคือ strong he is strong เห็นไหมคะหนึ่งรูปเราสามารถอธิบายได้หลายแบบเลย he is handsome he is tall he is strong เขาหล่อเขาสูงแล้วก็เขาแข็งแรงอีกด้วยค่ะ อ่าแล้วถ้าคุณครูจะบอกว่าคุณพ่อของฉันเป็นคนเก่ง คุณครูจะพูดว่าอย่างไรคะ เก่งหรือว่าฉลาดเราจะใช้คำว่า smart smart คุณพ่อของฉัน my father my father ใช้ is am หรือว่า are คะลูกอ่าเราจะทราบได้อย่างไรเราไปเทียบกับสรรพนาม I you we he she it they ค่ะ my father คุณพ่อของฉันเป็นอะไรคะลูก I you we he she it หรือว่า they คะ Very good my father เป็น he เป็นผู้ชาย ผู้ชายจะต้องใช้ is my father is smart my father is smart คุณพ่อของฉันเป็นคนเก่งนั่นเองค่ะอ่ะแล้วถ้าคุณครูบอกว่าคุณครูเป็นคนดุเป็นคนโหดร้ายแล้วลูกโหดร้ายทารุณคุณครูจะบอกว่าอย่างไรคะลูก เราเรียนไปแล้ว kind ใจดีตรงข้ามกับคำว่า cruel cruel แปลว่าโหดร้าย ถ้าคุณครูจะบอกว่าฉัน ฉันเป็นคนโหดร้าย ฉันก็คืออะไรคะลูก ฉันก็คือ I I ใช้กับ am เก่งมากค่ะ I ใช้กับ am I am cruel ฉันเป็นคนโหดร้าย I am cruel ฉันเป็นคนโหดร้ายนั่นเองค่ะ Look at this picture เด็กๆดูที่รูปภาพนี้สิคะและลองอธิบายรูปภาพให้คุณครูฟังสิคะรู้ว่าเป็นอย่างไร พวกเขาเป็นยังไงคะลูก พวกเขามีอายุน้อยหรือว่าพวกเขายังเป็นเด็กอยู่เลย เด็กในภาษาอังกฤษเราเรียนไปแล้วก็คือ young y o u n g young แปลว่าเด็ก เด็กๆลองคิดดูสิคะว่าประธานของประโยคนี้จะเป็นอะไรคะลูก I you we หรือว่า they คะลูก หรือว่า he she it มีหลายคนเราจะต้องใช้ they ถ้ามีหลายคนนะคะอาจจะเป็น you you ก็คือคุณ คุณหมายถึงผู้ฟัง หมายถึงผู้ฟังคนที่เราคุยด้วย คนที่กำลังฟังเราพูดอยู่เป็นคุณ อาจจะมีคนเดียวหรือว่าอาจจะมีหลายคน you ใช้ are เสมอนะคะ ถึง you จะมีคนเดียวหรือว่า you จะมีหลายคนเราก็จะใช้ are เสมอ we we หมายถึงหลายคนเหมือนกัน แต่ว่าหลายคนนั้นจะต้องรวมเราด้วย ในรูปนี้มีเราด้วยไหมคะลูก ไม่มีค่ะ เราใช้ we ได้ไหมคะ ใช้ we ไม่ได้ เพราะฉะนั้นในรูปนี้เราจะต้องใช้ they ก็คือพวกเขา พวกเขาใช้อะไรลูก is am หรือว่า are คะ เก่งมากค่ะ they ใช้กับ are เด็กๆจำดีๆนะคะ ห้ามลืม I ใช้ am he she it ใช้ is you we they ใช้ are they are young they are young พวกเขาอายุน้อยหรือว่าพวกเขาเด็กนั่นเองค่ะ ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะหลังจากที่เราได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการแต่งประโยคในแบบที่สามไปแล้ว แต่ว่ายังไม่จบแค่นี้ค่ะ เพราะว่าคลิปที่แล้วคุณครูเคยบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่า subjective complement เนี่ย นอกจากจะเป็นคำคุณศัพท์ได้แล้วจะสามารถใช้เป็นคำนามก็ได้ subjective complement subject บวก verb บวก adjective หรือว่า subject บวก verb แล้วก็บวกคำนามก็ได้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ โครงสร้างแบบที่สาม subject บวก is am are บวก noun นั่นเองค่ะ noun ก็คือคำนามนะลูกคำนามได้แก่คนสัตว์สิ่งของสถานที่เป็นคำนามหมดเลยนะคะ Look at the picture. Who is he? เขาคนนี้เป็นใครคะลูก Very good. เขาเป็นคุณหมอ เด็กๆลองแต่งประโยคให้คุณครูฟังสิลูกเขาเป็นคุณหมอ Very good. เขาก็คือ he he ใช้ is am หรือ are คะ He she it ใช้ is. He is a doctor. He is a doctor. เขาเป็นคุณหมอคนหนึ่งอ่ะแล้วถ้าคุณครูบอกว่า he is doctor เลยได้ไหมคะ He is doctor ได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะว่าคุณหมอเป็นคำนามนับได้ ถ้ามีอันเดียว ถ้ามีคนเดียวเราจะต้องใช้ เราจะต้องใช้ a doctor แต่ถ้ามีหลายคนเราจะใช้ doctors โอเคไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราดูรูปต่อไปค่ะ เมื่อกี้เขาเป็นคุณหมอคนเดียว ดูรูปนี้สิคะ พวกเขาเป็นคุณหมอ พวกเขาเป็นคุณหมอ คุณครูจะแต่งประโยคนี้ว่าอย่างไรคะ พวกเขาก็คือ they they ใช้อะไรคะลูก is am หรือ are คะ They ใช้ are. They are doctors. They are doctors. พวกเขาเป็นคุณหมอนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าคำนามนับได้มีอันเดียวจะต้องใช้ a แต่ถ้ามีหลายอันหลายคนเมื่อไหร่เราเติม s He is a doctor กับ they are doctors นั่นเองค่ะ อ่าเด็กๆดูรูปภาพนี้อีกสิคะลูกเขาเป็นคุณหมอเหมือนเดิมแต่ว่าเขา handsome เขาเป็นคุณหมอที่หล่อมากครูจะพูดว่าอย่างไรคะลูก หล่อเด็กๆจำได้ไหมคะ เราจะวางคำคุณศัพท์ไว้หน้าคำนามหลัง verb to be หลัง linking verb ในที่นี้เราจะวาง adjective วางไว้หน้าคำนาม คำนามก็คือเขาเป็นคุณหมอ หมอก็คือ doctor หล่อ หล่อเราจะต้องเอาคำว่า handsome ไปวางไว้หน้าคำนาม ก็คือ handsome doctor handsome doctor หมอหล่อ เขาเป็นหมอที่หล่อเดี๋ยวก็จะกลายเป็น he is a handsome doctor. He is a handsome doctor. เขาเป็นหมอที่หล่อนั่นเองค่ะ Look at the picture. Who is she? เด็กๆดูที่รูปภาพสิคะ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครคะลูก เก่งมากค่ะ เจนนี่ไงลูก เจนนี่ Blackpink เจนนี่เป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายคะลูก เก่งมากค่ะ เจนนี่เป็นผู้หญิง คำศัพท์ผู้หญิงก็คือ girl girl เป็นเด็กผู้หญิงนะคะ แต่ว่าโตขึ้นมาหน่อยเป็นผู้หญิงวัยรุ่นเราจะเรียกว่า teenager แต่ถ้าเป็นเอ่อผู้ผู้หญิงที่เป็นแบบผู้ใหญ่แล้วก็จะเรียกว่า woman woman Jenny is a woman. เจนนี่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งอะแล้วถ้าคุณครูจะบอกว่าเจนนี่เป็นผู้หญิงที่สวย เจนนี่เป็นผู้หญิงที่สวย เราจะเอาคำว่า beautiful ไปไว้ที่ไหนคะลูก เก่งมากค่ะ หน้าคำนาม ประโยคนี้คำนามก็คือ woman ผู้หญิงคนหนึ่ง ประโยคก็จะกลายเป็น Jenny is a beautiful woman. Jenny is a beautiful woman. เจนนี่เป็นผู้หญิงที่สวยคนหนึ่งนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะจากกันวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆดูรูปภาพและช่วยอธิบายรูปภาพให้คุณครูได้ไหมคะลูก เพื่อเป็นการทบทวนแล้วก็เพื่อเป็นการทดสอบว่าเด็กๆจะมีความเข้าใจในการแต่งประโยคมากน้อยขนาดไหนเนาะโอเค เด็กๆลองดูที่รูปภาพนี้สิคะ Describe this picture, please. ลองอธิบายรูปภาพนี้เป็นประโยคภาษาอังกฤษสิคะลูก Very good. It is a big house. It is a big house. มันเป็นบ้านหลังใหญ่นั่นเองค่ะ Next picture.
It is an expensive car. It is an expensive car. มันเป็นรถที่มีราคาแพงนั่นเองค่ะ และรูปสุดท้ายนะคะลูก They are old men. They are old men. พวกเขาเป็นผู้ชายที่มีอายุมากแล้วหรือว่าแก่ชราแล้วนั่นเองค่ะ ค่ะและวันนี้นะคะคุณครูฝากการบ้านไว้ให้เด็กๆสามข้อนะคะก็คือให้เด็กๆดูรูปภาพและช่วยอธิบายรูปภาพนี้ด้วยการแต่งประโยคโดยยึดจากโครงสร้างประโยคแบบที่สามลงในสมุดนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขออนุญาตลาไปก่อนเนาะ See you again next time. Goodbye.